ด้านคุณธรรมได้ประสบความสำเร็จ แล้วอะไรบ้างที่ยังจะเป็นทริคก็คือเป็นตัวของเรื่องของ พันธกิจอย่างไรบ้างที่ก็คงจะต้องอาศัยท่านคณะกรรมการทุกคนนะครับในนะครับ แล้วก็เราเองเราก็คงจะได้เห็นผลสัมฤทธิ์นะช่วยกันดูในบริบทกันว่าเราจะได้มาร่วมประชุมไปสัมมนาไปอะไรต่างๆกับองค์กรทางร่วมมือกันตลอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจากงานชนทางด้านคุณธรรมทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยนำเสนอเที่ยวงานทุ่งด้วยนะครับ 12 วัน นะครับมีนะครับ แล้วก็เรื่องของชุมชนเราก็เองเราก็ยัง คึกคึกกักกักอยู่นะครับก็ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเลย
ไทยถิ่นอุดรเนี่ยเรื่องของวินัยเรื่องของสำนึกส่วนรวมเนี่ย3ตัวเนี่ยยืนผมว่า3เรื่องนี้มันเป็นผลลัพธ์ที่เราควรจะได้ในการเคลื่อนงานที่ยืนเราก็จะมีแบบอย่างตัวอย่างดีๆเพิ่มขึ้นได้โรงเรียน
ครับ ต่อครับ
พอถึงตรงนี้ก็เลยเคลียร์เรื่องว่าบทบาทครับเมื่อกี้บทบาทของศูนย์ว่าในการขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคมเนี่ยศูนย์มีบทบาทนะครับอันนี้คือการกำหนดอะไรแล้วมันส่งผลต่อ ปัจจุบันเนี่ยมันต่างคนต่างทำอยู่ คือมีความดีมากมายต่างคนต่างทำแต่ถ้าขาดการถักทอมันไม่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงทำก็ทำ แต่สิ่งเหล่านี้ เราไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะมันไม่มีเป้าหมายมันไม่มีจุดเชื่อม
หวัดด้วยภายใต้กระทรวงมหาดไทยนะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็คือเป็นเจตนารมณ์ที่ว่า อันนี้เป็นการตกผลึกของปีที่แล้วนะว่า การสื่อสารรณรงค์และประยุกต์ใช้หลักคุณธรรมร่วมของจังหวัดเนี่ย ไอ้ตัวนี้จะเป็นที่เราพูดทุกหน่วยงานนะครับ แล้วในทุกหน่วยขับเคลื่อนในองค์กร ถ้าท่านหยิบประกาศเจตนารมณ์นี้มาดูเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันมีแผนอยู่ประมาณ เรียกว่าเป็นโปรเซสใหญ่ๆ หรือกิจกรรมใหญ่ๆประมาณ 9 เรื่องนะครับ เพื่อให้ตอบในผลลัพธ์ในเป้าหมาย
ราช 2559 ถึง 2564 ไปขยายผลสู่การปฏิบัติในพื้นที่ ผ่านการจัดสมัชชาคุณธรรมระดับจังหวัด 4 จังหวัด ครอบคลุม 4 ภูมิภาคได้แก่ ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การขับเคลื่อนสมัชชาคุณธรรมในแต่ละจังหวัด เริ่มจากการเชื่อมโยงเครือข่าย สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อค้นหาข้อมูล สถานการณ์ ต้นทุนคุณธรรมในพื้นที่ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อหาแนวทางการขับเคลื่อน และแก้ไขปัญหาร่วมกันของแต่ละเครือข่าย แต่ละจังหวัดต่อเนื่อง 3 ปี การจัดตั้งกลไกคณะทำงานในแต่ละเครือข่ายนำสู่การประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ในงานสมัชชาคุณธรรมระดับจังหวัดทั้ง 4 จังหวัด เกิดการเชื่อมโยง และขยายผลความร่วมมือทั้งในระดับองค์กร ชุมชน อำเภอ และจังหวัดในภาพรวมทั้ง 4 จังหวัด กว่า 507 องค์กร ผู้เข้าร่วมงานจากภาคส่วนต่างๆ กว่า 2,000 คน มีองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ร่วมนำเสนอผลการส่งเสริมคุณธรรมกว่า 117 แห่ง ในแต่ละภูมิภาคมีผลการจัดงานดังนี้ สมัชชาคุณธรรมจังหวัด สมัชชาคุณธรรมจังหวัดอุดรธานีจัดขึ้นภายใต้แนวคิดฮักมั่นอุดรธานีเมืองคนดีมีคุณธรรมเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ณ จังหวัดอุดรธานี มีองค์กรเครือข่ายทางสังคม 6 เครือข่าย ร่วมประกาศเจตนารมณ์ความร่วมมือ 104 หน่วยงาน ผู้เข้าร่วมงานจากทุกภาคส่วน 460 คน หน่วยงานร่วมจัดแสดงผลงานการส่งเสริมคุณธรรม 23 หน่วยงาน การระดมความคิดเห็นแบบมีส่วนร่วม จนได้ข้อสรุปที่จะขับเคลื่อนคุณธรรมเป้าหมายเชิงพฤติกรรม ที่เป็นอัตลักษณ์คุณธรรมร่วมของจังหวัดอุดรธานีได้แก่ สืบสานวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างจิตสำนึกที่ดี ส่งเสริมความมีวินัย และใส่ใจประโยชน์ส่วนรวมในทุกพื้นที่ สมัชชาคุณธรรมจังหวัด